กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิป สุดท้ายของเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงด้วยความเร่งคงตัว โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ เข้ามหาลัยเก่า ถ้านักเรียนคนไหนที่ทำได้ หรือมีความเข้าใจในโจทย์ข้อนี้ ก็ไม่น่าห่วงแล้วนะครับสำหรับ บทนี้หรือเนื้อหานี้ครับ ก่อนอื่น เราอ่านโจทย์ก่อน เหมือนเดิม โจทย์เขาบอกว่า ผู้ร้ายขับรถด้วยความเร็วคงที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อผ่านด่านตำรวจไปได้ 10 วินาที ตำรวจจึงออกไล่ตาม และทันรถของผู้ร้ายในเวลา 2 นาที ตำรวจต้องเร่งเครื่องยนต์ ด้วยความเร่งคงที่เท่าไหร่ในหน่วยเมตรต่อวินาที โจทย์ข้อนี้เขาถามหาความเร่งนะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนวาดภาพก่อน เราสมมุติว่าเรามีป้อมตำรวจ จากนั้น โจทย์เขาบอกว่าผู้ร้ายเนี่ยขับรถด้วยความเร็วคงที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง สมมุติว่าเป็นรถของผู้ร้ายก็แล้วกัน ขับผ่านด่านตำรวจไป ด้วยความเร็วที่คงที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 10 วินาที สมมุติว่า 10 วินาทีเนี่ย ผ่านด่านมา อยู่ที่ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็แล้วกัน จากนั้น หลังจากผ่านไป 10 วิ ตำรวจก็ออกไล่ตาม ตำรวจมีเฟอร์รารี่ ออกไล่ตามรถของผู้ร้าย โจทย์เขาบอกอีกว่าทันรถของผู้ร้ายในเวลา 2 นาที ตำรวจเนี่ยขับด้วยเวลา 2 นาทีนะครับ ทันรถของผู้ร้าย แสดงว่า ผู้ร้ายก็ต้องขับต่อไปอีก 2 นาทีนะครับ ขับต่อไปอีก 2 นาที รถของผู้ร้ายกับรถของตำรวจก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน โจทย์ข้อนี้ ผู้ร้ายเนี่ยใช้เวลาในการขับรถเนี่ย มากกว่าตำรวจ เพราะอะไร เพราะว่า เขาขับผ่านด่านตำรวจมา ก่อนแล้ว 10 วินาที โอเคไหม จากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย ใช้เวลา 10 วินาที พอรถของผู้ร้ายอยู่ตรงนี้ ตำรวจก็เริ่มสตาร์ทเครื่อง แล้วตามรถของผู้ร้ายมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงจุดเนี้ย จุดสุดท้ายเนี่ย ทันกันพอดีในเวลา 2 นาที แสดงว่าผู้ร้ายก็ต้องขับจากจุดนี้นะครับ ไปอีก 2 นาที จนกระทั่งถึงจุดที่ ทันกันพอดีกับรถตำรวจ ข้อนี้ เขาถามว่าตำรวจเนี่ยต้องเร่งเครื่องยนต์ด้วยความเร่งคงที่เท่าไหร่ในหน่วยเมตรต่อวินาที เขาถามหาความเร่งครับ และโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์การเคลื่อนที่แนวตรง ด้วยความเร่งคงตัว ดังนั้น สมการที่นักเรียนจะต้องใช้ก็มีอยู่ 4 สมการนี้นะครับในการหาความเร่ง มีอยู่ 4 สมการนี้ในการหาความเร่ง เราไปดูว่าถ้าสมการไหนที่ไม่มีความเร่งให้นักเรียนตัดออกไปเลยนะครับ ให้นักเรียนตัดออกไปเลย ดังนั้นสมการที่ 1 มีความเร่งเราเอาไว้ก่อน สมการที่ 2 ไม่มีนะครับ ดังนั้น ครูจะตัด สมการนี้ทิ้ง ดังนั้นครูจะตัดสมการนี้ทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปเลย เราจะไม่ใช้สมการนี้ มาดูสมการที่ 3 ก็มีความเร่ง สมการสุดท้ายก็มีความเร่งนะครับ ก็คือตัว a อ้าวแล้ว 3 ตัวนี้เราจะใช้ตัวไหน ในที่นี้เขาก็ไม่ได้พูดถึง ความเร็วปลายอีก ดังนั้นข้อไหนที่มีความเร็วปลายเราตัดทิ้ง ความเร็วปลายก็คือตัว v ดังนั้นสมการที่ 1 มีความเร็วปลายตัดทิ้งครับ สมการที่ 3 เอาไว้ก่อน สมการสุดท้ายมีความเร็วปลายตัดทิ้ง ดังนั้นเราตัดทิ้งไป 3 สมการ เราจะเหลือแค่สมการสุดท้ายก็คือ สมการที่ 3 ดังนั้นข้อนี้เราใช้ได้ตัวเดียวคือ s เท่ากับ ut บวกด้วย1ส่วน2คูณด้วย at ยกกำลัง2ดังนั้นให้นักเรียนเขียนสมการนี้ไว้ก่อนเลย คือ s เท่ากับ ut บวกด้วย1ส่วน2 at ยกกำลัง2ในที่นี้ความเร็วต้นเป็น0ความเร็วต้นเป็น0ดังนั้นเราตัดพจน์ ut ออกได้เลย ดังนั้นจะเหลือแค่ s เท่ากับ1ส่วน2 at ยกกำลัง2โอเคไหมครับ จากนั้น เราต้องการหาความเร่งให้นักเรียนแทนค่าลงไปเลย เรารู้ตัวแปรอะไรเราแทนลงไปก่อนได้เลย ตัว s ก็คือระยะทางที่รถตำรวจเคลื่อนที่ได้เรารู้ไหมครับ ถ้าไม่รู้ เราติดไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งทำอะไรมัน1ส่วน2ก็เขียนไว้เหมือนเดิม ตัว a คือความเร่งที่เราต้องการหาก็ติดมันไว้ ส่วนตัว t ก็คือเวลา เวลาแทนเป็นเลข2เลยไหมครับ เวลาที่รถตำรวจเคลื่อนที่ แทนเป็น2เลยไหม ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราแทนเป็น2คือผิด เพราะเรามาดูครับทำไมถึงผิด เวลาในที่นี้คือ2นาทีใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราจะเอามาแทนในสมการหน่วยต้องเป็นวินาที ดังนั้น นักเรียนต้องเปลี่ยน2นาทีตรงนี้ให้มันเป็นวินาทีก่อน โอเคไหมครับ เราจะเปลี่ยนยังไง ก็คิดง่ายๆครับ 1นาทีมีกี่วิ 60 ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้า2นาทีก็เอา60บวกด้วย60ก็เป็น120 120 ยกกำลัง2เหมือนเดิมนะครับ พอเราได้งี้แล้ว ให้เราไปหา s ซึ่งเป็นตัวแปรสุดท้ายที่จะเอามาแทนในสมการ ทีนี้วิธีหา s คือระยะทางเนี่ย หายังไง เราดูว่ารถตำรวจกับรถโจรเนี่ย มันเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากัน ดังนั้นเราสามารถเทียบเคียงระยะทางของรถตำรวจกับรถโจร เมื่อได้ s แล้วให้นำมาแทนในสมการนี้ก็จะได้คำตอบ ซึ่งก็คือตัว a หรือความเร่งนั่นเอง ไปหา s นะครับ ไปหาระยะทาง จากการเคลื่อนที่ของรถโจร โดยใช้สมการ s เท่ากับ vt ทำไมถึงใช้ s เท่ากับ vt เพราะว่ารถของผู้ร้ายหรือรถโจรเนี่ยขับรถด้วยความเร็วคงที่ ก็คือ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่การเคลื่อนที่เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ความเร่งจะเท่ากับ 0 ดังนั้นให้เราใช้สมการ s เท่ากับ vt เราต้องการ s ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ติด s ไว้ ส่วนความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรต่อวินาทีก่อน ในที่นี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ 20 เมตรต่อวินาที เราก็แทนลงไป บางคนอาจสงสัยว่า 20 มาจากไหน ก็เปลี่ยนจาก 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 20 เมตรต่อวินาที เปลี่ยนยังไง เดี๋ยวการเปลี่ยนหน่วยเดี๋ยวจะมาสอนนะครับในคลิปหน้าก็แล้วกัน หรือไม่งั้นก็ลองไปศึกษาด้วยตนเองเนาะว่าเปลี่ยนหน่วยยังไง ส่วนเวลาในที่นี้คือเอา 2 นาทีรวมกับ 10 วินาที ทำไมถึงเอา 2 นาทีรวมกับ 10 วินาที เพราะคือเวลาที่รถโจรเนี่ยเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนะครับ คือเวลาที่รถโจรเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด ดังนั้น 2 นาทีคือ 120 วิ บวกกับ 10 วิเป็น 130 วินาที ดังนั้นเราจะได้ s เท่ากับ คูณกันแล้วเรียบร้อย 2 3 เป็น 6 2 1 เป็น 2 0 2 ตัวเป็น 2,600 เมตร พอเราได้ s ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็นำระยะที่ได้เนี่ย เอามาแทนในสมการนี้นะครับ ก็จะได้ 2,600 เท่ากับ 1 ส่วน 2 a คูณด้วย 120 ยกกำลัง 2 2 มันหารย้ายมาฝั่งซ้ายมือก็กลายเป็นคูณ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 0 ก็ได้ 0 2 6 เป็น 12 ทด 1 2 2 4 เป็น 5,200 เท่ากับ a คูณกับ 120 ยกกำลัง 2 120 ยกกำลัง 2 ได้เท่าไหร่ ก็เอา 120 คูณ 120 ครับ เป็นเท่าไหร่ ฝั่งซ้ายมือ 5,200 เท่ากับ a 120 ยกกำลัง 2 เป็น 1,000 ไม่ใช่ 1,000 เป็น 14400 14,400 นะครับ ดังนั้นเราต้องการหาความเร่ง ให้เราย้าย 14,400 มาฝั่งซ้ายมือ ก็จะกลายเป็นหาร ได้ 5,200 หารด้วย 14400 5,200 หาร 14400 เท่ากับ 0.36 นะครับ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายความเร่งจะได้เท่ากับ 0.36 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ตอบเรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ทันก็คลิกย้อนกลับไปดูทีละ step ทีละ step จะได้ตามทัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย นะครับ